สวัสดีครับเพื่อนเฟซทุกท่าน ก็สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะขอเชิญชวนท่านมาลงทุนเทรดนะครับ ในการเทรดกับบริษัทเดซี่นะครับ ซึ่งเทรดในระบบ เอ ไอ Smart Contract นะครับ หรือระบบการประเมินประมวลผลอัจฉริยะนะครับ ใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์นะครับ ตลาดในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ อตอนนี้ เป็นขาลงของคริปโตเคอเรนซีนะครับ บริษัทเดซี่ก็มีการ เทรดแบบ Forex นะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถตอบโจทย์รายได้นะครับ แทนคริปโตเคอเรนซีได้เป็นอย่างดีมาต่อตลอดระยะเวลาเกือบ หก เดือนแล้วนะครับ ที่จ่ายรายได้ให้กับ ผู้ที่ลงทุนเทรดในตลาด Forex Forex ของ เดซี่ นะครับ เป็น Forex จริงนะครับ ทุกคนจะสามารถมีพอร์ตนะครับ เป็นของตัวเอง หรือมี private key เป็นของตัวเองนะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบ สามารถเข้าไปถอนเงิน โอนเงินหรือ อการลงทุนเพิ่มนะครับ ได้ด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะครับ และก็ทางเรานะครับ มีการ support โดยทีมงานนะครับ แล้วก็ ผู้ที่เป็น ซี อี โอ หรือเป็นผู้ที่ ก่อตั้งนะครับ ก็มีความสนิทสนมใกล้ใกล้ชิดนะครับ กับ ตัวผมนะครับ ที่นำมา ที่เมืองไทยให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ บริษัท เดซี่ นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับเทรด เรื่องของคริปโตเคอเรนซี เหรียญหลักๆที่ใช้ในการเทรดคริปโตก็คือเหรียญบิตคอยน์และเหรียญอีเธอเรียมนะครับ แต่ตอนนี้เป็นขาลงเนื่องจากสภาวะเงินเฟ้อในตลาดสหรัฐอเมริกาในประเทศสหรัฐอเมริกา และก็สภาวะของสงครามนะครับ ระหว่างยูเครนและก็รัสเซียนะครับ ก็ทำให้ตลาด เรื่องคริปโตเป็นขาลงไปนะครับ แต่ว่า เดซี่ ได้ปรับตัวนะครับ ไปเทรดแบบ Forex แล้วก็ ให้สมาชิกที่เป็นสมาชิก เดซี่ นะครับ ไป ร่วมลงทุนเทรดได้นะครับ ก็ มีแพ็กเกจเพิ่มเสริมขึ้นมานะครับ ก็คือแพ็กเกจ Momentum Pack นะครับ ก็จะใช้ทุนในการเทรดทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดไว้ในพอร์ตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา สามารถกดถอนรายได้ ทุกวันศุกร์นะครับ การเทรดเทรดทุกวันจันทร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ withdraw ได้นะครับ หรือว่ากดถอนมีปุ่มถอนให้เราเนี่ยวันศุกร์ หลังจากกดปุ่มถอนหรือกดปุ่ม withdraw นะครับ ก็จะต้องรอการตรวจสอบ แล้วก็ความถูกต้องต่างๆ รวมทั้งจัดลำดับคิวการถอน withdraw สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นวันจันทร์นะครับ เงินก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าพอร์ตของเราซึ่งเป็นพอร์ตส่วนตัวนะครับ สามารถเปิดเช็คยอดได้ตลอด นะครับ ดูรายละเอียดได้จำนวนสมาชิกจำนวนหุ้นจำนวนลงทุนนะครับ แล้วก็ตารางการเทรดนะครับ มีกราฟให้ดู ตรงนี้ก็เป็นระบบที่ ชัดเจนนะครับ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Decentralized ก็คือ ไร้ศูนย์กลางนะครับ ไม่มีใคร ควบคุมนะครับ ไร้ไร้ตัวควบคุม หรือว่าระบบ Decentralized ก็คือ อไม่ผ่านตัวกลางนะครับ ซึ่งเราเป็นคนที่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะครับ การถอนเงินก็ผ่านสตางค์โปรหรือ Bitkub นะครับก็เป็นตัวแปลงค่าเงินจาก Stable Coin หรือเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ จากเหรียญดอลลาร์นะครับมาเป็นเงินบาทไทยนะครับ ก็ผ่านสตางค์โปร แล้วก็พอแปลค่าเป็นเงินบาทนะครับ เราก็สามารถที่จะถอนมาเป็น เงินสดผ่านธนาคารของเราได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้แอปของธนาคาร K Plus ของ K Plus ก็คือกสิกรไทยนะครับ ก็กระบวนการทุกอย่างก็จะเชื่อมโยงกันประมาณ สามสี่ ขั้นตอนนะครับ ก็สามารถถอนเงินมาใช้ได้นะครับ แล้วถ้าใครไม่มีความรู้นะครับ ก็มีทีมงาน support ดูแลนะครับ โดยมี ผมนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็พี่สุวรรณาสุขกำเนิดนะครับ ที่ มีสามีอยู่ที่เยอรมันนะครับ ก็เป็นผู้ ดูแลนะครับ ใกล้ชิดกับ ซี อี โอ หรือผู้ก่อตั้งนะครับ ในต่างประเทศ ที่เยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อตอนนี้ ก็มีสมาชิกประมาณเกือบ สองแสน คนนะครับ จากทั่วโลกนะครับ ก็เป็นร้อยประมาณร้อยร้อยประเทศทั่วโลกนะครับ ที่จะร่วมอยู่กับ บริษัทเดซี่นะครับ ที่ใช้การเทรดแบบ เอ ไอ นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เป็นผู้คิดค้นก็คือดรแอนนาเบเกอร์นะครับ ผู้คิดค้นระบบ การเทรดแบบอัจฉริยะหรือ เอ ไอ Smart Contract นะครับ และบริษัทที่รับการเทรด ให้ของเดซี่ก็คือบริษัท Endotech นะครับ ซึ่งมีประวัติ ในการเทรดมาอย่างยาวนานนะครับ ในระดับโลก ก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ ที่มาที่ไปแผนผังรายได้ต่างๆนะครับ ก็ให้ทักมาได้ที่หน้าเฟซของผมนะครับ Prateep Khamphet หรือว่าแชทมา inbox มานะครับ ถ้าท่านสนใจจะลงทุนและมีรายได้เหมือนผมนะครับ อยู่มา สองปีแล้วนะครับ ที่ทำรายได้มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รายได้จาก Forex หรือรายได้จากส่วนอื่นๆนะครับ ก็สามารถจะทำให้เรามี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม หรือคนที่ตกงานไม่มีงานทำนะครับ ให้ท่านมาทดลองดู อันนี้ไม่ใช่ Forex สาม ดี นะครับ Forex ดาราก็คือ Forex ปลอมนะครับ ไม่มี private key ไม่มีพอร์ตส่วนตัว แต่ของเรานะครับ มีเหมือนธนาคารนะครับ เหมือนมีสมุดธนาคาร สามารถเช็คได้ด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับ เราเป็นเจ้าของบัญชีนะครับ อยากทราบว่าทำอย่างไรนะครับ ก็ให้ทักมานะครับ หรือโทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ห้า หก แปด นะครับ Prateep Khamphet นะครับ Facebook ของผม P R A T E E P K H A M P H E T ครับ Prateep Khamphet นะครับ สนใจก็ทักมาครับ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา เรื่องการเงินนะครับ แต่งดการยืมเงินทุกกรณีนะครับ สวัสดีครับผม